ต้นกุยช่ายที่อยู่ในกระถางนี้ พร้อมจะนำไปทำอาหารแล้วนะคะ วันนี้ย่าย่าชวนเพื่อนๆมาดูวิธีดูแลต้นกุยช่ายให้แตกกอไวอย่างไร้สารพิษกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
กุยช่ายสามารถขยายพันธุ์ได้สองวิธีนะคะ แต่วิธีที่นิยมปลูกคือการแยกเง้าปลูกค่ะ เง้าหรือหัวของกุยช่ายที่อยู่ใต้ดินนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการเพาะเมล็ด แต่ที่บ้านย่าย่าปลูกโดยวิธีแยกเง้าปลูกค่ะ จะปลูกลงกระถางหรือปลูกลงดินก็ได้ทั้งนั้นนะคะ กุยช่ายก็จะเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีแสงแดดอย่างน้อยครึ่งวันถึงเต็มวันค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งให้ดินมีความชุ่มชื้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลักษณะเง้าหรือหัวกุ้ยช่ายเป็นอย่างไร อายาย่าถอดกระถางให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อาแกะจากกระถางออกมาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ คือจะมีรากยาว เดี๋ยวนำไปล้างก่อนนะคะ ถึงจะได้เห็นชัดเจนค่ะ ล้างดินออกเพื่อให้มองเห็นรากชัดเจนนะคะ ดินหรือมะพร้าวสับหรือวัสดุปลูกที่เราใส่ไปนะคะ ก็จะหลุดออกมากับน้ำที่เราล้างค่ะ เราก็สามารถมองเห็นเงาของกุยช่ายและเห็นรากของเขานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มองเห็นนะคะว่าเงาของกุยช่ายแตกกอได้อย่างไร แตกกอวิธีไหน ทำไมปลูกไปปลูกมาและเต็มกระถาง เนี่ยค่ะ อยู่ดูไกลๆคล้ายหัวขมิ้นนะคะ นี่คือลักษณะของเงาเขานะคะ อายาย่าจะดึงให้ดูนะ ไม่ได้ติดกันนะคะ รากเขาพันกันเฉยๆ อ่า นี่คือหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นแตกเป็นสองนะคะ อ่า นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ รากพันกันเฉยๆ อ่า เขาไม่ได้เกิดจากกอเดียวกัน แต่ว่าตอนปลูกนี้ย่าย่าใส่เขาติดกันนะคะ พอเขาเติบโตเขาเลย รากเขาเลยพันกัน อ่า นี่หลุดออกมาแล้วค่ะ อ่า บางเงาก็จะแตกเป็นสองต้นค่ะ บางเงาก็เป็นสามต้นนะคะ บางเงาก็ขึ้นมาต้นเดียวค่ะ นี่คือลักษณะของเงาของกุ้ยช่ายนะคะ ที่ทำให้เขาแตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมา เมื่อเราปลูกกุ้ยช่ายแรกๆ เราอาจจะปลูกในกระถางเล็กนะคะ อย่างกระถางนี้ขนาดขนาดหกนิ้วค่ะ เมื่อเขาแตกกอใหญ่แล้ว เราควรเปลี่ยนเป็นกระถางใบใหญ่ค่ะ เพราะรากกุ้ยช่ายมีเยอะ รากเยอะ รากจะช่วยกันหาอาหารนะคะ และทำให้เขาเกิดใบเยอะ ทำให้เรามีใบกุ้ยช่ายที่สมบูรณ์ เอาไว้ทำอาหาร เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนภาชนะปลูกให้เป็นกระถางใบใหญ่ขึ้นค่ะ เมื่อแรกปลูก ย่าย่าปลูกด้วยกระถางหกนิ้วนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ จะเห็นว่าลำต้นเขาแน่นนะคะ อพอโตไประยะหนึ่งจะเต็มกระถางนะคะ รากเดินต่อไม่ไหว ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระถางใบใหญ่ค่ะ กระถางนี้สิบสองนิ้วค่ะ ลำต้นของน้องก็จะได้เติบโตขึ้นนะคะ เพราะที่แน่นอยู่รากก็หากินก็แย่งกันนะคะ แย่งอาหารกัน เราอาจจะตัดต้นก่อน หรือถอดทั้งกระถางก็ได้ค่ะ แล้วไปใส่ลงในกระถางใหญ่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้ต้นกุยช่ายของเรามีลำต้นที่อวบและใหญ่ขึ้นนะคะ การดูแลต้นกุยช่ายให้เจริญเติบโต เป็นต้นที่สมบูรณ์ เราสามารถเก็บใบได้ยาวนาน เมื่อเราสังเกตเห็นว่าดินในกระถางพร่องลง เราก็สามารถเติมส่วนผสมดินปลูกนะคะ ซึ่งมีดิน มีปุ๋ยคอก มีแกลบดำ ลงไปเพิ่ม หรือหากว่าดินในกระถางพร่องไม่มากนะคะ แต่เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนแล้ว เราก็เติมเฉพาะปุ๋ยคอกลงไปก็ได้ค่ะ การบำรุงดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ต้นกุ้ยช่ายไม่โทรมเร็วค่ะ สามารถแตกยอดอ่อนได้ตลอดเวลา รดน้ำตามจะทำให้ปุ๋ยที่อยู่ในกระถางนี้ละลายนะคะ ทำให้รากดูดซึมไปใช้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และเพื่อนๆต้องไม่ลืมว่ากุ้ยช่ายเป็นไม้แดดนะคะ ต้องวางไว้ในที่มีแสงแดดส่องถึง อย่างน้อยครึ่งวันค่ะ เพราะต้นไม้ต้องการแสงแดดที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง หรือว่าปรุงอาหารนั่นเองนะคะ เปลี่ยนกระถางใหญ่ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วต้นไม้ต้นกุ้ยช่ายก็จะเติบโตได้ดีค่ะ และให้มีแดดส่องถึงตลอดทั้งวัน หรือไม่อย่างน้อยก็ส่องถึงครึ่งวันนะคะ นอกจากเราใส่ปุ๋ยคอกเพื่อบำรุงลำต้นแล้วนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวก็เป็นอาหารที่บำรุงต้นกุ้ยช่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรง มีใบที่สวยงาม เนื่องจากในน้ำซาวข้าวมีสารอาหารจากข้าวละลายอยู่มากนะคะ เมื่อเราใช้น้ำซาวข้าวมาราดรดต้นกุ้ยช่ายเป็นประจำ ก็จะช่วยเร่งให้ต้นไม้เติบโตแข็งแรง งอกงามได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนำมาผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ราดรดต้นไม้บ่อยๆ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ต้นกุ้ยช่ายจะเติบโตและแตกกอได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ หรือน้ำหมักต่างๆที่เราทำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักหน่อกล้วย หรือน้ำหมักอื่นๆนะคะ นำมาผสมน้ำแล้วราดรดค่ะ ต้นกุ้ยช่ายเป็นไม้ใบ ใบก็จะอวบอ้วนนะคะ เมื่อเขาได้รับสารอาหารที่เป็นธาตุไนโตรเจนสูง เราก็ได้ต้นกุ้ยช่ายที่ปลอดสารพิษ ไว้บริโภคในครัวเรือนกันนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกกุ้ยช่ายก็ลองบำรุงวิธีนี้ดูนะคะ ใครที่ทำอยู่แล้วก็คงรู้นะคะว่าน้ำซาวข้าวมีคุณประโยชน์ต่อต้นไม้มากมายค่ะ หากเพื่อนคนไหนคิดจะปลูกกุ้ยช่ายและยังไม่มีต้นพันธุ์ ตอนนี้ต้นพันธุ์ของย่าย่ามีพอแบ่งปันนะคะ ฝากไปถึง เอฟ ซี ท่านหนึ่งด้วยนะคะ ที่เคยทักจะขอแบ่งปันต้นพันธุ์เมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนั้นไม่มีต้นพันธุ์ค่ะ ตอนนี้ เขาเริ่มแตกต้น แตกเงาให้เราพอสมควรแล้วนะคะ ย่าย่ามีแบ่งปันในราคามิตรภาพนะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย